อันนี้กัดว่ารังนะ นี่กัดได้รังนะ นี่มันกัดได้รัง
อ๋อ ไม่กัดที่เอาไว้ของเขามันแตกเอง
มันกัดเองเหรอ
ค่ะ นั่นอะไรอะเขาเรียกอะไรอะ
อืม อะไรอะไร
เรียกอะไร
อะไร
เรียกอะไร
อะไร
แตงกวาลูกใหญ่
ทุกคนรู้อะไร เนี่ย อันนี้
ฮะ
เนี่ย
อันนั้นเขาเรียกอะไรอะ
เรียกอะไรอะ
มะละกอ
อะไรอะ
ถั่วฝักยาว
เรียกอะไรอะ
ถั่วฝักยาว
เรียกอะไรอะ
มะเขือ
เรียกอะไรอะ
มะเขือยาว
อะไรอะ
หันมาดูเว้ย ถั่วงอก
อะไรอะ
ไหนชกให้ดูหันหน้ามาเลย นี่อะไรถามดิ
อะไร
นี่เหรอ นี่ นี่อะไรครับ หัวมัน
มัน
นั่นอะไร ถั่วงอก นี่อะไร
อะไร
หอมใหญ่ว่ะได้แล้วไหม อันนั้นเหมือนไหม
หัว
อันนั้นอะไร
เหมือนกัน
เหมือนกันสองอัน อ๋อ หอมใหญ่ใช่ไหม
ใด
อ่า อย่าไปแกะลูก อย่าไปแกะของเขา บอลตั้งไว้ อันนั้นอะไร หอมแรก อะไร ไหนมาชูดูดิอะไร นี่อะไรอะไร กะอะไร บอลรั่วนั่นอะไร
เยี่ยม
อ๋อกระเทียม
เนี่ย
กระเทียม
อาจารย์อันนี้อาเทียม
อ่า กระเทียมเหมือนกัน
อาจารย์ เรื่องเงินด้วย ที่เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันครับ
เนื้อเจียนกันเหรอ
ครับ เอาบอลขยับเร็ว
เขียนไม่หรอ
อ่าเดี๋ยวแล้วนะ
ขยับแล้วเหรอ?